สมานบิสเนสกรุ๊ปเปิดตัวกาแฟสอมวยไทย กาแฟเข้มข้นเพื่อคนรักสุขภาพ พร้อมเปิดตัวทีมผู้บริหาร และพรีเซนเตอร์ยอดมวยดังแห่งยุค นับเป็นอีกก้าวของสมานบิสเนสกรุ๊ปหลังจากที่ประสบความสำเร็จจากธุรกิจเสื้อยืดคุณภาพพรีเมียมราคาประหยัดภายใต้แบรนด์สมานการ์เมนต์สมานเทคไลท์ธุรกิจผลิตสื่อ ภายใต้ชื่อสมานมีเดียแอนด์บรอดคาสต์ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แบรนด์สมานการ์เด้นและเป็นเจ้าของค่ายมวยคุณภาพ ในขณะเดียวกันสมานบิสเนสกรุ๊ปก็ไม่รอที่จะต่อยอดธุรกิจด้วยการผลิตกาแฟ รสชาติเข้มข้นที่เป็น signature คือกาแฟสอมวยไทย เป็นกาแฟที่มีคุณภาพหวานจากหญ้าหวาน และปราศจากไขมันทรานส์ซึ่งมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ โดยมีพรีเซนเตอร์เป็น สาม ยอดนักมวยดัง รถถังจิตเมืองนนท์ตะวันฉายชอไทยเศษ แสงมณีคลองสวนพลูรีสอร์ทกาแฟสอมวยไทย มีความภาคภูมิใจในการได้มีส่วนร่วมในการสืบสานตำนานมวยไทย ในทุกๆ สาขาของร้านกาแฟ จำลองบรรยากาศของค่ายมวย ให้มีความสมจริงมากที่สุด ซึ่งตั้งใจให้เป็นจุดพักผ่อน และจุดถ่ายภาพสำหรับผู้ที่ชอบความแปลกใหม่ และชื่นชอบในกีฬามวยไทย โดยคุณสมานบุญยอ ประธานกรรมการบริหารสูงสุดในเครือสมานบิสเนสกรุ๊ปกล่าวว่า
ภาพรวมในวันนี้คือการเปิดตัวกาแฟมวยไทย และพิธีแถลงข่าวผู้ถือหุ้นร่วมถือหุ้นกับศึกเกียรติเพชรซึ่งเป็นของป่าชุนบริษัทเกียรติเพชรโปรโมชั่นแล้วก็ของสอแดง แล้วก็เปิดตัวกาแฟมวยไทย โดยเราจะมีแฟรนไชส์กาแฟ และก็แฟรนไชส์ของเสื้อยืดสมานการ์เมนต์ด้วย โดดเด่นด้วยรสชาติรสชาติของกาแฟ เอกลักษณ์ของมวยไทยที่จะนำเสนอไม่ว่าจะเป็นท่าแม่ไม้มวยไทยที่จะเผยแพร่ลงสู่แก้วกาแฟของแม่ไม้มวยไทย ไม่ว่าจะเป็นท่าต่างๆ ประมาณ สิบ กว่าท่าหรือ สี่สิบ ท่า โดยจะมีพรีเซนเตอร์เป็นนักมวยชื่อดังของเมืองไทยที่จะเป็นพรีเซนเตอร์ขึ้นทางแก้วกาแฟของเรา แผนการการตลาดนี้คือเรามุ่งหวังว่าเราจะเปิดในจุดที่แบบว่าคนมาเมืองไทยเริ่มแรกก่อนนะครับจะต้องมาดูมวยไทยกินกาแฟมวยไทย แล้วจะมี connection ที่เป็นท่าต่างๆ ติดไม้ติดมือไปรู้ว่าท่าแม่ไม้มวยไทยมีอะไรมั่ง โดยผ่านแก้วกาแฟที่เราได้ present ลงแก้วกาแฟ ผ่านนักมวยดังๆ ในศึกต่างๆ ตั้งเป้าเลยนะทั่วทุกกิจกรรมของมวยไม่ว่าจะเป็นศึกต่างๆ แล้วก็สนามมวยต่างๆ หรือแม้กระทั่งที่ว่าแหล่งนักท่องเที่ยวที่มาดูมวยไทย สนามบิน หรือว่าต่างชาติที่ต้องการแบรนด์ของเราค่ายมวยไทยอยู่ที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่น หรือว่ายุโรปเราจะนำผลิตภัณฑ์ของเรา โดยการเผยแพร่ผ่านกาแฟท่าเอกลักษณ์ต่างๆ ของแม่ไม้มวยไทยจะไปสู่สายตาชาวโลก โดยผ่านมวยไทย ผมสมานบุญยอ แล้วก็ตัวผู้บริหารโดย ซี อี โอ ของบริษัทสมานบิสเนสกรุ๊ปฝากถึงกาแฟมวยไทย และผลิตภัณฑ์ต่างๆ ในเครือบริษัทของเราไม่ว่าจะเป็นเสื้อยืดคิดถึงเสื้อยืดคิดถึงสมานการ์เมนต์หรือว่าน้ำสมุนไพรต่างๆ แล้วก็จะมีธุรกิจเกี่ยวกับอาหารที่จะเสริมขึ้นมาเป็นแฟรนไชส์เพื่อจะให้นักมวยเราที่ต่อยแล้วเหมือนถึงว่าอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบ อย่างเงี้ยหรือว่ามีความต่อยมาแล้วรู้สึกเหน็ดเหนื่อย เราจะมีอาชีพรองรับให้กับนักมวยทุกค่ายทุกคนครับโดยแฟรนไชส์ต่างๆของเราที่จะเปิดตัวขึ้นมาในธุรกิจของสมานบิสเนสกรุ๊ป